สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวย FC ทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายประจำวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 โดยช่อง 3 HD ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12:15 น.ไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่โดยหัวเรือใหญ่คุณสมหมายสกุลเมตตา ก็ประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่ง เจอกับหยกมณีสวนจักรคาเฟ่ที่พิกัด 108 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มา 125 ต่อให้แพตตี้สอพงษ์อมรหรือว่าหยกเพชรสอพงษ์อมรเดิมมา 126 ปอนด์ ส่วนคู่เอกประจำวันนี้ สองคมสสมหมายหรือว่าสองคมบางกอกอารายนสองคมศักดิ์หอมศิลป์ เจอกับคู่ปรับเก่าชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ที่พิกัด 135 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4คมมณีสวนจากคาเฟ่ เจอกับเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่พิกัด 101 ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายทั้ง 4 คู่ เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก FC จากแฟนมวยทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งเจอหยกมณีสวนจักรคาเฟ่108 ปอนด์ มุมแดงเพชรชุมพรนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทาง เดินได้นะครับบูดุดันปั๊มรัดฟัดตีมีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่านานๆโชคที3 ครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนนธนูพิษสิทธิยอดธนูที่ลุมพินี แพ้คะแนนเพชรอนันต์ทอพราน47ที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดแจ้งเกิดไว้ชนะน็อกยก2แสนซนซินมวยไทย ที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินหยกมณีสวนจากคาเฟ่นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางโรโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย5 ไฟล่าสุดชนะ2แพ้3 3ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก3แสนเชิง สิทธิ์อาจารย์ประโมท ที่ทูปติมีดอนเมือง ชนะน็อกยก3สกาสิทธิ์เจเม ที่ทูปเตมีดอนเมืองครับล่าสุดก็ชนะคะแนน สี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่สยามอ้อมน้อยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนี่อายุ 21 จากจังหวัดชุมพรเป็นรุ่นพี่ 5 ปี กระดูกดีกว่าเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินหยกมณีสวนจักรคาเฟ่อายุ 16 รุ่นน้องจากพัทลุง กระดูกเป็นรองแต่ได้สูงได้ลอยครับ ส่วนตัวผมมองว่าต้นๆนี่แดงเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งเก๋าเกมนะครับน่าจะทำได้ดีกว่า ส่วนปลายๆน้ำเงินหยกมณีสวนจักรคาเฟ่ จะอาศัยรูปร่างและความสดเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะ เพชรชุมพรได้ไทยๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินหยกมณีสวนจักรคาเฟ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยครับ กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมา 125 ต่อให้แพตตี้สพงษ์อมร 126 ปอนด์ มุมแดงกลางปีน้อยนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย 5 ไฟล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 3 ขออภัยครับชนะน็อกยก 4 ฤทธิ์ไกรรบเฟียสปทุมที่สยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนตวงทรัพย์เล็กสอสละชีพที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันทรที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินแพตตี้สพงษ์อมรนี่ก็ประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหนักแรงศอกคม บูดุดันขยันออกอาวุธการแลกการลุย เป็นมวยฟอร์มสดครับ 8 ไฟล่าสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชร เอียดนางลาดที่ราชดำเนิน ชนะน็อกยก 5 สิงห์สั่งป่าลูกบุญมีที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็ชนะน็อกยก 3 ฤทธิ์ไกรลบเฟียสปทุมที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงกลางปีน้อยพีเคแสนชัยอายุ 17 จากบุรีรัมย์เป็นรุ่นพี่ 1 ปีกระดูกดีกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 2 โลนะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้เพื่อความเหมาะสม เป็นมวยเข่าเปิดเกมครับ ส่วนน้ำเงินแพตตี้สพงษ์อมรอายุ 16 รุ่นน้องจากหนองบัวลำพูกระดูกเป็นรอง เตะหนักต่อยแรงศอกคมต้นๆนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้นะครับ แต่ว่าปลายๆผมมองว่าแดงกลางปีน้อยพีเคแสนชัย จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยเหลี่ยมเข่าเก๋ากว่า ปั๊มรัดฟัดตีจะเบียดแซงชนะเพตตี้สพงษ์อมรได้ไทยๆครับ คู่นี้ผมให้แดงกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ สองคมส.สมหมายเจอกับคู่ปรับเก่า ชาติมังกรช.5 พยัคฆ์พิกัด 135 ปอนด์ครับ มุมแดงนี่ก็สองคมส.สมหมายก็ประเภทฝีมือครับ อาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาศอกฟันอันตรายเก๋าเกม เหลี่ยมจัดจ้านกระดูกแข็งโป๊ก ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเพิ่งแจ้งเกิดในนัดล่าสุดนี่เอง5ไฟหลังนี่ชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ที่ศึกมวยดีวิถีไทย แพ้คะแนนชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ที่จังหวัดยโสธร ล่าสุดก็มาแก้มือเอาชนะชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ได้ที่เวทีราชดำเนินเมื่อวันที่ 27 มีนาคมปี 67 ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนน้ำเงินชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีบุดุดันขยันออกอาวุธตั้งรับจับทางได้เดินเป็น หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับแต่ว่านานๆชกที5ไฟล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนสองคมส.สมหมายที่จังหวัดยโสธรล่าสุดก็มาแพ้สองคมส.สมหมายที่ราชดำเนินอย่างที่บอกครับ ครับทั้งคู่นี้ใช้บริการกันมา2ครั้ง ครั้งแรกก็ 14 กุมภาพันธ์ปี 67 ที่ยโสธร เป็นชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ชนะคะแนนแบบคู่ขี้สูสีครับ แบบคาใจของฝ่ายสองคม ก็จึงมีครั้งที่2ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 27 มีนาปี 67 ที่ผ่านมา รูปเกมนี้ทั้งคู่ก็แลกเตะนะแลกเตะกันดุเดือดพลิกไปพลิกมาครับจบยก 5 นี่ หลายคนมองว่าชาติมังกรน่าจะเป็นฝ่ายชนะแต่กรรมการก็ชูมือให้สองคมชนะคะแนนลงมา แบบคาใจของฝ่ายชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ จึงต้องมีวันนี้ครับ โดยไม่ต้องรอนานครับ แดงสองคมส.สมหมาย เก๋าหมัดหนักศอกคม น้ำเงินชาติมังกรช.5 พยัคฆ์สดหนุ่มแน่นกว่าแน่นอนครับต้องเป็นฝ่ายเดินเปิดเกม เข้าหารุ่นพี่เพื่อให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของรุ่นพี่สองคมส.สมหมายซึ่งร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่าเบียดเอาชนะรุ่นน้องได้อีกครั้งครับ คู่นี้ผมให้แดงครับสองคมส.สมหมายเป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาวครับ คู่ที่4ครับคู่หลังคู่เอกคมมณีสวนจากคาเฟ่เจอกับเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว101 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงคมมณีนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางเราโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดี แต่ฟอร์มการชกนี้ยังอยู่ในช่วงขาลง5ไฟล่าสุดชนะ1แพ้4 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 5 ร้อยโทสอสรินยาที่ทูปะเตมีดอนเมือง แพ้คะแนนจงอางดำพอไพรวัน พอเพชรไพรวันที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็แพ้คะแนนสุดสาครปอเพชรไข่แก้วที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว นี่เป็นประเภทไฟเตอร์เขาอาชีพเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี บูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย5ไฟล่าสุดก็ชนะ2แพ้3 3ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ที่ทูปะเตมีดอนเมือง แพ้น็อกยก3เสือภูมิตีน้อยขชินที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดแพ้คะแนนยอดเพชรโทยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่ทูปะเตมีเมืองทูปะเตมีดอนเมืองนะครับ แล้วก็หยุดพักไปประมาณ6 เดือนครึ่งนะครับ ดูจากฟอร์มการชกทั้งคู่แล้วชนะ1แพ้2โดยเฉพาะ2ครั้งหลังนี่ แพ้ทั้งคู่นะครับ วันนี้ถือว่ามาเพื่อแย่งกันเกิด แดงคมมณีสวนจักรคาเฟ่อายุ 16 จากจังหวัดตรัง เป็นรุ่นพี่ 1 ปี น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 4 โล นะครับ ไม่ผิดนะครับ 4 กิโล ส่วนน้ำเงินเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วอายุ 15 รุ่นน้องจากฉะเชิงเทรา ก็พักไป 6 เดือนครึ่งอย่างที่บอกนะครับ ก็เพิ่มเวทขึ้นมานิดหน่อย ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับต้นนี้ผมมองว่าแดงคมมณีน่าจะ ออกนำไปก่อนเพราะว่าเก่งวงนอก แต่ปลายๆผมมองว่าน้ำเงินเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วจะอาศัยท่าทรหดและหัวใจที่ดวงโตกว่า เดินบทเดินเบียดปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะโคมานีได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายทั้ง4คู่ ทวันชกจริงรายการมวยมีการเปลี่ยนแปลงหมอมวยบ้านนอกก็จะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบอีกครั้งหนึ่งทาง Facebook หมอมวยบ้านนอกครับ ก็ติดตามกันได้ครับเช้าวันชกหลังช่างครับ ครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยประจำเสาร์นี้ คู่ที่1ผมให้น้ำเงินหยกมณีสวนจากคาเฟ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาว สดบทเก๋าเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่2ให้แดงกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาว กระดูกมวยเหลี่ยมมวยเก๋าเอาอยู่ คู่ที่3ให้แดง2คมสสมหมายเป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาว2คม ศอกคมเก๋าเอาอยู่ คู่ที่4ให้น้ำเงินครับ เพชรมรกต โรงเรียนราชวินิตบางแก้วเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว ธาตุทรหดเข่าแรงแซงปลายปลาย ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ กีฬามีแพ้มีชนะ ถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ